เมื่อวานที่เราเรียนนะครับในเรื่องเลขยกกำลัง เราก็เรียน นะ ความหมายว่า a ยกกำลัง n เนี่ยคืออะไร นะครับ a ยกกำลัง n ก็คือ a คูณกัน n ตัวนั่นเอง แล้วเราก็เรียนคุณสมบัติ ของเลขยกกำลัง นะครับที่ใช้ ซึ่งที่บอกให้ว่า น้องจะต้องจำนะครับ JUM จำ น้องๆครับ เมื่อวานที่บอกก็คือ a กำลัง m คูณด้วย a กำลัง n มีค่าเท่ากับ a กำลัง m บวก n ฐานเหมือนกันคูณกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน นะครับฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน นะครับนี่เป็นสิ่งที่ เมื่อวานสอนนะครับ ทีนี้นะครับเรามาต่อในข้อที่11นะครับ125คูณด้วย5ยกกำลัง3นะครับแล้วก็คูณด้วย5ยกกำลัง4จะมีผลลัพธ์ตรงกับข้อใด นะครับ น้องครับ125เนี่ยถ้าเราเองจำไม่ได้นะครับว่า มันคือ5ยกกำลังอะไร เราก็นำ125เนี่ยไปหารด้วย5นะครับ หารด้วย2ไม่ได้หารด้วย3ก็ไม่ลงนะครับ5 2 10นะครับ5 5 25ใช้ไม่5ต่อ เราแยกตัวออกมาแล้วก็จะเป็น5ยกกำลัง3แสดงว่า125เนี่ยพี่สามารถเขียนใหม่เป็น5ยกกำลัง3แล้วคูณด้วย5ยกกำลัง3แล้วคูณกับ5ยกกำลัง4จากความรู้จากสูตรที่เราเรียนเมื่อวานนะครับฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ข้อนี้มันจึงเป็น5ยกกำลัง3บวก3บวก4 3บวก3ได้6 6บวก4ได้10ก็คือ5ยกกำลัง10ทีนี้เราก็ไปดูว่าช้อยไหนนะครับที่มีค่าเท่ากับ5ยกกำลัง10ช้อยที่1เท่ากับ5ยกกำลัง3บวก6เท่ากับ5ยกกำลัง9ช้อยที่2 5ยกกำลัง4คูณด้วย5กำลัง6ได้5ยกกำลัง4บวก6 4บวก6ก็ได้อะไรครับ5ยกกำลัง10นั่นเอง ข้อ3ครับ5ยกกำลัง5คูณด้วย5ยกกำลัง6กลายเป็น5ยกกำลัง5บวก6เท่ากับ5ยกกำลัง11และช้อยสุดท้ายก็คือ5ยกกำลัง6บวก6ได้2คำตอบข้อนี้ตอบช้อย2ครับ5ยกกำลัง10เท่ากับโจทย์ ดีมากครับ ทำความเข้าใจข้อ11ครับ ต่อไปข้อ12ครับโอภาวจนะสิบ3a กำลัง5คูณด้วย 4a กำลัง3น้องๆครับ ข้อนี้เนี่ย 3a กำลัง5เนี่ยเราทราบแล้วในเรื่อง สมการตั้งแต่ตอนป .6 ว่า3กับ a กำลัง5เนี่ยไม่เขียนเครื่องหมายคือคูณกันอยู่ ตรงนี้ก็คูณกันอยู่ตรงนี้ก็ 4a กำลัง3ก็คือ4คูณกับ a กำลัง3อยู่ เนื่องจากตรงนี้คูณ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 หมดเลย การคูณมีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มและการสลับที่ นะครับก็ให้เราเนี่ยเอาเฉพาะ ตัวเลขเนี่ยมาคูณกันก่อน นะครับก็คือเอา3มาคูณกับ4แล้วก็ เอา a กำลัง5ไปคูณกับ a กำลัง3จึงมีค่าออกมาเป็น3คูณ4ได้12แล้วคูณกับ a กำลัง5คูณ a กำลัง3ได้ a กำลัง5บวก3 5บวก3ได้8คำตอบข้อนี้จึงตอบ12คูณกับ a กำลัง8คำตอบข้อ12นะครับข้อนี้จึงตอบช้อยข้อ3ต่อไปข้อ13ครับ ดีมากครับสุด ถามได้ แบบถาม ข้อ12ผ่านต่อไปข้อ13 น้องๆครับข้อที่3เราจะเห็นว่า 3x กำลัง 2 y z กำลัง 2คือ3คูณ x กำลัง 2คูณ y กำลัง 1คูณ z กำลัง 2คูณ4คูณ x กำลัง 1คูณ y กำลัง 2คูณ z กำลัง 3มันคูณหมดเลยฮะทางคณิตศาสตร์เจออย่างนี้เนี่ยเขาจึงเอาตัวเลขมาคูณกัน นะครับแล้วก็เอาตัวแปรที่ฐานเหมือนกันเนี่ย มาคูณกัน มันก็จะออกมาเป็นเอา3ไปคูณ4ก่อน ครับแล้วคูณด้วย x กำลัง 2คูณด้วย x กำลัง 1เห็นไหม x เฉยๆไม่เขียนคือ x กำลัง 1แล้วไปคูณกับ y ไม่เขียนก็คือ y กำลัง 1คูณด้วย y กำลัง 2นะครับ คูณด้วย z กำลัง 2คูณด้วย z กำลัง 3ตรงนี้ก็จะออกมาเป็น12นะครับคูณด้วย x กำลัง 2บวก1นะ ฐานเหมือนกันคูณกันเลขช่างมาบวกกัน แล้วคูณด้วย y กำลัง 1คูณ y กำลัง 2ได้ y กำลัง 1บวก 2แล้วก็คูณด้วย z กำลัง 2บวก 3มันก็จะออกมาเป็น 12คูณ x กำลัง 3 y กำลัง 1บวก 2ได้ 3 z กำลัง 5คำตอบข้อนี้จึงตอบ 12x กำลัง 3 y กำลัง 3 z กำลัง 5คำตอบข้อนี้นะครับคือช้อยข้อ 4เปิดหน้าต่อไปนะครับหน้าที่132จะเป็นข้อที่4นะครับข้อนี้สนุกดีเหมือนกัน ข้อนี้หลายคนโดนหลอกใครตอบ3กำลัง15เศร้าใจด้วยนะครับผิดนะครับ เพราะว่าอะไรครับการที่น้อยตอบ3กำลัง15นั้นน่ะมันต้องเป็น3กำลัง5คูณ3กำลัง5คูณ3กำลัง5นะครับ เปิดหน้า132นะครับเรามาดูแนวการคิดข้อนี้ น้องครับ เรามาดูโจทย์ข้อที่4นะครับ3กำลัง5บวก3กำลัง5บวก3กำลัง5น้องๆครับ ข้อนี้ไม่ใช่3กำลัง15นะครับอย่างที่พี่บอกไปแล้วว่า ตรงนี้ไม่ใช่เครื่องหมายคูณนะครับน้องจะใช้ฐานเหมือนกันคูณกันเลขบวกกันไม่ได้นะครับเพราะมันไม่ใช่การคูณมันเป็นการบวก เพราะฉะนั้นใครตอบ3กำลัง15นี่ผิดเลย ผิดไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วจะตอบเท่าไหร่ขอให้น้องดูตัวอย่าง นะครับการบวกเลขเหมือนตอนป .2 ก่อน2บวก2บวก2คุณครูก็จะบอกเราว่านักเรียนตอนป .2 นะ2บวกกัน3ตัวนะครับคือ3คูณ2น้องๆครับถ้าเกิด3บวกกัน3ตัว ก็คือ3คูณอะไรครับ ก็คือ3คูณ3ถ้าเกิด9บวกกัน3ตัวก็คืออะไรครับ3คูณอะไร9บวกกัน3ตัวเนี่ยก็คือ3คูณ9เดี๋ยวพี่จะให้น้องพูดนะครับพี่จะพูดว่า2บวกกัน3ตัวให้น้องพูดว่า3คูณ2พี่พูดว่า3บวกกัน3ตัวให้น้องพูดว่า3คูณ3พี่พูดว่า4บวกกัน3ตัวให้น้องพูดว่า3คูณ4ลองดูนะครับ2บวกกัน3ตัว3บวกกัน3ตัว3คูณ3 4บวกกัน3ตัว6บวกกัน3ตัว7บวกกัน3ตัว ใจบวกกัน3ตัว3คูณใจซุปบวกกัน3ตัว แอร์บวกกัน3ตัว ไฟบวกกัน3ตัว ประเทศไทยบวกกัน3ตัว3คูณประเทศไทยพัดลมบวกกัน3ตัว กรุงเทพมหานครบวกกัน3ตัว3ยกกำลัง5บวกกัน3ตัว3คูณ3ยกกำลัง5วิทยาศาสตร์บวกกัน3ตัว3คูณวิทยาศาสตร์ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็น3ยกกำลัง5บวกกัน3ตัวก็คืออะไรครับ3คูณ3ยกกำลัง5โอจำทำความเข้าใจ นะครับ แค่นี้นะครับ ตะกี้เราตอบแล้วว่าอะไรบวกกัน3ตัวก็คือ3คูณด้วยตัวนั้นเพราะฉะนั้น3กำลัง5บวกกันทั้งหมด1 2 3 3ตัวจึงเป็น3คูณด้วย3ยกกำลัง5แต่3เฉยๆนั้นคือ3ยกกำลังอะไรน้อง1ไปคูณ3กำลัง5เราเรียนแล้วฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันไม่ใช่ตอบ3กำลัง15แต่ข้อนี้ต้องตอบ3กำลัง6ตอบ3กำลัง6ครับคำตอบข้อนี้ตอบช้อย1จดตัวอย่างลงไป ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจ ดูข้อ15ครับเอาลงมานะ จดให้ละเอียด ตะกี้เนี่ยเราเรียนสูตรฐานเหมือนกันคูณกันเลขช่องมาบวกกันใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิด ฐานเหมือนกันหารกันเนี่ยเราก็เอาเลขช่างมาลบกัน a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n นะครับ มีค่าเท่ากับ a กำลัง m ลบ n นะครับโดยที่ a เนี่ยต้องไม่เท่ากับ0นะครับ a ต้องไม่เท่ากับ0ถ้าเกิด a เท่ากับ0เนี่ย มันจะกลายเป็นตัวส่วนเป็น0ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยอะไรก็แล้วแต่นะส่วนได้0เนี่ยจะหาค่าไม่ได้หรือไม่นิยาม ทางคณิตศาสตร์ นะไม่นิยามทางคณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกำหนดว่า a เนี่ยต้องไม่เท่ากับ0เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูก็อาจจะถามไปว่า ทำไม a ห้ามเป็น0น้องก็จะตอบครูว่าเพราะถ้า a เป็น0แล้วตัวส่วนมันจะเป็น0ทางคณิตศาสตร์ถ้าเกิดตัวส่วนเป็น0แล้วจะหาค่าไม่ได้ จะไม่มีความหมายจะไม่นิยาม โอเคนะ จดลงไป ทีนี้เรามาดูข้อ15 3กำลัง9หารด้วย3กำลัง6ซึ่งถ้าน้องดูสูตรนี้น้องจะทราบเลยว่าตอบ3กำลัง9ลบ6ก็คือ3กำลัง3แต่ข้อนี้เป็นข้อแรกๆนะครับเดี๋ยวพี่จะแสดงให้ดูว่าทำไมถึงตอบ3กำลัง3เหตุผลก็เพราะว่า3ยกกำลัง9คือ3คูณกัน9ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 ไปส่วนด้วย3ยกกำลัง6 3ยกกำลัง6คือ3คูณกัน6ตัว1 2 3 4 5 6น้องๆครับ ด้านบนเป็น3คูณกัน9ตัวด้านล่างเป็น3คูณกัน6ตัว เพราะฉะนั้นนะครับน้องเรียนแล้วในเรื่องบทประยุกต์ตอนป .5 ว่าถ้าเกิดมันอยู่ในรูปการคูณ เห็นไหมครับทั้งบนและล่างที่เราสามารถตัดทอนได้ตัดชึบตัดชึบ ตัดชึบตัดชึบ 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 ตัดชึบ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  สรุปด้านล่าง1คูณกัน6ตัวก็ได้1อยู่ดี1คูณกัน500ล้านตัวก็ได้1เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านบนมันก็จะเหลือแค่3คูณกันกี่ตัวครับ3ตัว3คูณกัน3ตัวก็คือ3ยกกำลัง3นี่ไงเลข3ตัวนี้เกิดจากการเอา9มาลบ6ไง ฐานเหมือนกันหารกันเลขช่างมาลบกันฐานเหมือนกันคูณกันเลขช่างมาบวกกันเราจะพูดสูตรนี้2สูตรพร้อมกัน2จบ a กำลัง m คูณด้วย a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m บวก n a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m ลบ n 2จบพร้อม เริ่ม a กำลัง m คูณ a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m บวก n a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m ลบ n รอบที่2 a กำลัง m คูณ a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m บวก n a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m ลบ n เก่งมากครับสรุปข้อ15ใช้ไหนอะ ใช้ไหนอะ เก่งมากครับคำตอบข้อนี้เนี่ยช้อย3มันเป็น3ยกกำลัง10หารด้วย3ยกกำลัง7ฐานเป็นการหารกันเอาเลขช่องลบกันเป็น3ยกกำลัง10ลบ7กลายเป็น3ยกกำลัง3คำตอบข้อนี้จึงตอบช้อย3ต่อไปครับข้อ16คิด ข้อ16ข้อ16ต่อ เรามาดูข้อ16นะครับ ข้อ16เนี่ยต้องใช้ทั้งคุณสมบัติฐานเหมือนกัน คูณกัน นะครับแล้วก็ฐานเหมือนกันหารกันนะครับข้อ16 7ยกกำลัง10คูณด้วย7ยกกำลัง8 หารด้วย7ยกกำลัง4คูณด้วย7ยกกำลัง6น้องครับ ฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาทำไมกันครับ บวกกันมันก็จะกลายเป็น7ยกกำลังอะไรครับ10บวก8หารด้วย7ยกกำลังอะไรครับ7ยกกำลัง4คูณด้วย7กำลัง6ได้7ยกกำลัง4บวก6กลายเป็น7ยกกำลังอะไรครับ ฐานเหมือนกันคูณกันที่ช่องบวกกันตรงนี้เป็น7ยกกำลังอะไร10บวก8ได้เท่าไหร่18หารด้วย7ยกกำลังอะไรครับ4บวก6เป็น10ต่อไปนะครับฐานเหมือนกันหารกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันมันก็จะกลายเป็น7ยกกำลัง18ลบด้วย10คำตอบข้อนี้จึงตอบ7ยกกำลังอะไรครับ8 7ยกกำลัง8ข้อ16ข้อนี้จึงตอบช้อย4ต่อไปนะครับลองคิดข้อ17เป็นต้นไปเองก่อนนะครับเดี๋ยวเฉลยต่อ เด็กมาหาพร้อมเด็กมาหา เด็กมาหาพร้อม ข้อ1น้องครับ ข้อนี้นะครับ เขาถามว่าข้อใดผิดเรามาดูทีละช้อยนะครับ ช้อยแรก ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขช่องมาบวกกันกลายเป็น2ยกกำลัง5บวก7หารด้วย2ยกกำลัง4คูณด้วย2ยกกำลัง3กลายเป็น2กำลัง4บวก3เท่ากับ2กำลัง12หารด้วย2กำลัง7น้องๆทราบไหมนะครับว่าฐานเป็นการหารการเลขช่องมาลบกันใช่ไหมครับกลายเป็น2กำลัง12ลบ7ซึ่งก็คือ2กำลัง5สรุปช้อย1จริงครับ ถูกครับ แต่อย่ากาช้อย1เพราะเขาไม่ได้ถามว่าข้อใดถูกเขาถามว่าข้อใดผิด ไปดูต่อช้อย2ไปดูต่อช้อย2น้องครับ ข้อ2นะครับ ด้านบนนะครับฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขช่องมาบวกกันเป็น5ยกกำลัง10บวก7หารด้วย5ยกกำลัง6บวก5เท่ากับ5กำลัง17หารด้วย5กำลัง11เท่ากับ5ยกกำลัง17ลบ11ก็ได้5กำลัง6ถูกอีกแล้วครับเขาถามข้อใดผิด ยังไม่กา ช้อย2เราไปดูช้อย3กับช้อย4นะครับ เราไปดูช้อย3กับช้อย4นะครับ ว่าช้อย3หรือช้อย4ที่ผิดนะครับ เด็กมาหาตอบช้อย3นะครับ พร้อมครับ3ยกกำลัง12คูณด้วย3ยกกำลัง10กลายเป็น3ยกกำลัง12บวก10หารด้วย3ยกกำลัง8บวก9น้องครับ มันจะกลายเป็น3ยกกำลัง22หารด้วย3ยกกำลัง17ฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขช่องมาลบกัน22ลบ17มันได้5แต่ตรงนี้บอกว่า3กำลัง6จึงผิดกาช้อย3ครับ ส่วนช้อย4จะต้องถูกนะครับเรามาดูว่าถูกจริงหรือเปล่า7ยกกำลัง13คูณด้วย7ยกกำลัง9หารด้วย7ยกกำลัง7คูณด้วย7ยกกำลัง8เท่ากับ7ยกกำลัง7จริงเหรอ ด้านบนครับฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขช่องมาบวกกันเป็น7ยกกำลัง13บวก9หารด้วย7ยกกำลัง7บวก8กลายเป็น7ยกกำลัง22หารด้วย7กำลัง15ฐานเหมือนกันหารกันเลขช่องมาลบกันกลายเป็น7ยกกำลัง22ลบ15เหลือ7ถูกครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งว่าข้อ17ตอบช้อย3ครับ ต่อไปนะครับข้อ18ลองดูนะครับ ข้อ17ผ่าน ต่อไปข้อ18นะครับจิตมันจบ ข้อ18พร้อม น้องครับ 0.75 เราเรียนแล้วนะครับการเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วน 0.75 นั้นเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ก็ต้องส่วนด้วย100นะครับมันก็จะกลายเป็นเศษ75ส่วนด้วย100ซึ่งเราสามารถใช้แม่25ตัดทอนได้25คูณ3ได้75 25คูณ4ได้100 0.75 จึงเท่ากับเศษ3ส่วน4นะครับ โจทย์ข้อ18นะครับ ด้านบนนะครับฐานเป็นเศษ3ส่วน4เหมือนกันแล้ว ฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันเป็นเศษ3ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง2บวก5ด้านล่างก็ฐานเหมือนกันแล้วนะครับ 0.75 เหมือนกันแล้วตรงนี้เลขชี้กำลังไม่เขียนคือเป็น1ฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน เป็น 0.75 ทั้งหมดยกกำลัง1บวก3ไม่เขียนคือ1ตรงนี้บวก3ตรงนี้ก็จะกลายเป็น เศษ3ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง2บวก5เป็น7ด้านล่างนะครับ 0.75 ทั้งหมดยกกำลัง1บวก3ได้4แต่ 0.75 มีค่าเป็นเศษ3ส่วน4พี่ขอเขียนเป็นเศษ3ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง1บวก3ได้4ก็ได้ มันก็จะกลายเป็นฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขช่องมาลบกัน เห็นยัง ฐานของเลขกำลังเป็นเศษ3ส่วน4เหมือนกันแล้วฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขช่องลบกันเป็น7ลบ4คำตอบข้อนี้จึงตอบเศษ3ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง3คำตอบข้อ18จึงตอบช้อย1ได้เวลาทบทวน นะครับข้อสอบกลางภาคให้กับเพื่อนที่ยังสอบไม่เสร็จนะครับ